ค่ะ สวัสดีค่ะ กะมาพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าตาเนาะค่ะ น้าตานี่เพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าลากเหล็กค่ะท่านผู้ชม ลากเหล็ก เพิ่นกะว่าแม่นหยังดังเนาะค่ะ เพิ่นก็เปิดประตูมาส่องเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เห็นผู้เฒ่าแวบเข้าไปเนาะค่ะ เพิ่นสิไปหยังก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะค่ะ กะ ในความฝันของน้าตาเนี่ยค่ะ คิดว่าผีหลอกเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของน้าตาสิเป็นจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าตาพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ น้าตาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าตาเนาะค่ะ ได้ยินมาว่าน้าตานี่ฝันค่ะท่านผู้ชม ก็ได้มาหาน้าตาฮอดบ้านฮอดช่องเพิ่นนี่แหละค่ะท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าตาไปฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะ น้าตาฝันจังใดบอกให้ท่านผู้ชมเราฟังเลยค่ะ
อันความฝันของน้าตาเนาะค่ะ กะนอนอยู่เนาะ ฝันว่าคือจั่งมีคนมาลากเหล็กเนาะ
ค่ะ
ลากแก่ขากๆ มาตั้งแต่แยกเนาะ
ค่ะ
แก่มา บัดนี้นี่ บัดนี้น้าตาก็ว่า มันเสียงอีหยัง ไผมาแก่เหล็กอันเดิกๆ ดื่นๆ เนาะ ทีแรกนั่นน้าตาคิดว่า อันเป็นเด็กน้อยบ่ บ่เด็กน้อยก็โจรบ่ น้าตาก็เลยนี่ล่ะ หน้าต่างตัวนี้เนาะ ก็เลยแบกผ้าม่านมาเบิ่ง มาเบิ่งผัดเป็นผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
เป็นผู้เฒ่าในความฝันน่ะ บ่แม่นผีหลอกผีน่ะ
ค่ะ
ก็ลากแก่ขากๆ เหล็กก็ประมาณส่ำนิ้วโป้ล่ะ แต่ว่ายาวส่ำนี้เนาะ เพิ่นก็แขนหนึ่งเพิ่นก็พายกะต่าหมากเนาะ
ค่ะ
ก็แก่ขากๆ ไป น้าตาก็เปิดเห็นน้าตาก็ย้านเด้ ในความฝันน่ะ
ค่ะ
ย้าน บัดทีนี้เด็กความอยากฮู้เนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าลาวฮอดไสก็เลยมาเปิดประตูเฮือนเบิ่งบาดนี้
ค่ะ
ลาวผัดพะโวมาแวบเข้ามา กระโดดเข้าไปในเฮือนบาดนี้ ทางน้าตาก็ตกใจเนาะ ก็เลยว่า โอ๊ย อันแม่ใหญ่ เจ้าเข้ามาหยังนี่ อันเจ้าเข้ามาบ่ได้เด้ในเฮือนนี่ ก็เลยว่าจั่งซี้นะ ลาวก็เลย ลาวก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ลาวก็ฮอดเขา ลาวก็ไปนั่งตะหมอบต่อขา นั่งพับเพียบนะ อยู่หน้าประตูเฮือน
ค่ะ
บัดนี้ อันก็เลยถามเพิ่น ยาย ยายมาหยังนี่ เฮือนหลังนี่เข้าบ่ได้ได๋
ค่ะ
ลาวก็เลยว่า โอ้ย แม่ใหญ่ อันหิวข้าว ลาวว่าเนาะ ลาวหิวข้าวก็เลยว่า แม่ใหญ่สิไปไส อันแม่ใหญ่ไปเรื่อยๆ ลาวว่า แม่ใหญ่สิไปเรื่อยๆ อ้าว แม่ใหญ่บ่มีลูกมีเต้าติ มีอยู่ เพิ่นว่า แต่เขาบ่เฮ็ดแนวอยาก บ่เฮ็ดกับข้าวให้กิน เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลย โอ้ ในความฝันเนาะ ก็เหลือโตนเพิ่น ในความฝันนั้น เจ้าของก็เฮ็ดกับข้าวไว้หลายเนาะ
ค่ะ
ทอดเนื้อ ทอดไก่ไว้ ก็เลยเอามาให้เพิ่นกิน เอามาให้เพิ่นกินเนาะ กินแล้ว
ค่ะ
อันก็เลยถามเพิ่น อยู่บ่ได้เด้อแม่ใหญ่ เฮือนหลังนี้ อันเพิ่นก็เลยว่า แม่ใหญ่บ่อยู่ดอก ลาวว่า แม่ใหญ่ก็สิไปเรื่อยๆ ลาวว่านะ
ค่ะ
บัดนี้ลาวกิน
ค่ะ
อ้าว แม่ใหญ่บ่ไปหาลูกบ่ เพิ่นก็ว่าบ่ แม่ใหญ่ไปเรื่อยๆ เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ย้านเพิ่นหิว อันย้านเพิ่นหิวก็เลยห่อแนวกินให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ห่อแนวกินให้เพิ่น บัดนี้เพิ่นก็บอก อันก่อนเพิ่นสิไปเนาะ เพิ่นก็เลยว่า เออ อันแม่ใหญ่ขอบคุณหลายๆ เด้อ เพิ่นว่า อันมื้อนี้แม่ใหญ่อิ่มหลาย เพิ่นว่า ได้กินข้าวกินน้ำแล้ว ก็ให้อีนางร่ำๆ รวยๆ เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
มีโชคมีลาภเด้อ เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกตัวเลขนะ แต่ว่าก็ฝันแต่ว่าลาวโดดเข้ามาในเฮือนเนาะ
เพิ่นมาคนเดียวเพิ่น
มาคนเดียว เป็นแม่ใหญ่เฒ่าๆ ผมหงอกๆ
เพิ่น
แต่ว่าในความฝันนั้นเป็นผี คือผีนี่แหละ
เป็นผี
แม่น เป็นผีแต่ว่าหันบ่ได้ว่าเป็นตาย้านนะ
ค่ะ
ก็เป็นแบบคือผีผู้เฒ่าธรรมดาจังซี้นะ
ค่ะ เพิ่นก็มาธรรมดาแบบ
แม่น
คือคนเฮานี่
ทีแรกอัน คือแต่มันเพิ่นสิกายไป พีแต่ว่าเฮาอยากฮู้ว่ามันเป็นหยัง เฮาก็บ่ส่องเบิ่ง แล้วก็แวบเข้ามาในเฮือนบาดนี้
ค่ะ
น้าตาก็ตกใจเนาะ
ตกใจ ค่ะ
จ้ะ ตกใจ ก็หลังจากลาวอวยพรให้แล้วก็ตื่นค่ะบัดนี้ ก็เลยฮู้เมือเลย
ค่ะ แต่ว่าลาวก็บ่ได้บอกเลขบอกเบอร์
บ่ค่ะ ก็บ่ได้บอก เฮาก็บ่ได้ถามหั้นนะ
ค่ะ
ก็บ่ได้ถามเพิ่น
บัดนี้ในความฝันนั่น ผู้เฒ่าที่มาที่เห็นนี่ บ่ฮู้จักกันมาก่อนแม่นบ่คะน้าตา
บ่ค่ะ บ่เคยเห็น บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นหน้าลาวจักเทื่อ
บ่เคยเห็นหน้า
ลาวก็แก่เหล็ก สิแม่นแบบว่าลาวย้านหมาหรือจั่งใด ลาวถือเหล็กกันนะ
ค่ะ
แก่ค่ะ
แนวย่างยามมื้อคืนเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ก็ย้านหมา เอาไว้ทะไลหมาก็อาจสิเป็นได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นสิฮู้ได้จั่งใดตอนน้าตาแง้มประตูออกมานี่ จนได้โดดเข้าเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นตาตกใจอยู่เด้ค่ะน้าตา
เอ้า เปิดแล้ว จักอันนี้น้าตาก็เปิดประตูแง้มเบิ่งเนาะ แล้วก็แวบเข้ามาในเฮือนเลย น้าตาก็ในความฝันน่ะก็สะเดิดไปคือกันเนาะ ตกใจ
เพราะว่า
แม่น
สงสัยว่าลาวนั่นเป็นผีเนาะเพิ่นก็เลยแวบเป็นแบบใดนะ
แม่น
น่าสิมาเฮ็ดให้เห็นล่ะ เฮ็ดให้เฮาอยากฮู้อยากเห็น
แม่น
ก็สิหิวล่ะเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิหิวข้าวหิวน้ำล่ะ เพิ่นมาแต่ไกลเนาะ
ค่ะ
ค่ะ บาดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะน้าตาเนาะ ถ้าให้น้าตาตีตัวเลขนี่ น้าตาสิตีเป็นตัวใดคะ
อันน้าตาก็ตีเป็น 960 เพราะว่าผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็จะมักเป็นเลข
ค่ะ
9 มีเลข 9
ค่ะ
ก็เลยว่าผีหลอกก็เป็นเลข 6
ค่ะ
แล้วก็คนตายเป็น
ก็ 0 เนาะ
น้าตาก็เลยเอาเป็น 960 นะคะแล้วก็กับบ้านเลขที่
ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่ตัวใดคะน้าตา
บ้านเลขที่ 218 เนาะค่ะ
218
แม่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นโดดเข้าในเฮือนเนาะ
โดดเข้าในบ้านแล้วก็ได้กินข้าวกินน้ำอยู่ในบ้านเฮาเนาะ
แม่น ก็เอาได้โตนเพิ่นเนาะ ก็เอาแนวกินแบ่งให้เพิ่นกินเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อายุน้าตานี่อายุจักปีแล้วคะ
37
37 ก็เฮาก็ด้วยความสงสารเนาะค่ะเนาะ น้าตา น้าตาก็ได้ห่อข้าวห่อน้ำให้เพิ่นไปกินเนาะ ในความฝันนั้นเพิ่นก็แวบหนีหรือเพิ่นย่างไปซื่อๆ หรือเพิ่นบ่ทันได้ไป
น้าตาก็แนมนำก้นเพิ่นคือจั่งแบบไปเร็วแฮงอะนะ
ค่ะ
จั่งได้ถุงแนวกินไปล่ะ ก็แวบไปแบบเร็วอะ แนมแบบบ่เห็นส้นเลยนั่นนะ
หายหนีเลย
แม่นค่ะ
ค่ะ
บัดนี้น้าตาก็หุนเมือเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลข แล้วก็แนวทางความฝันของน้าตาค่ะ ที่เพิ่นให้มางวดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้น้าตากับท่านผู้ชมของเฮานี่โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของน้าตาเนาะค่ะ น้าตานี่เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าลากเหล็กนำทางเนาะค่ะท่านผู้ชม กะเสียงดังคากๆ นำทางเนาะค่ะท่านผู้ชม กะน้าตากะเปิดประตูออกมาส่องเบิ่งเนาะค่ะ ออกมาส่องเบิ่งกะเห็นผู้เฒ่า หายโตแวบเข้าไปในเฮือนน้าตาเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ไปขอกินข้าวกับน้าตาเนาะค่ะ น้าตาเพิ่นก็ห่อข้าวห่อของให้เนาะค่ะ กะผู้เฒ่าคนนั้นกะออกมาเนาะค่ะ ย่างออกไปแล้วก็หายหนีเนาะค่ะ หายกับตาเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม กะตัวเลขของเพิ่นกะ 960 ค่ะ อายุของน้าตากะ 37 ปีเนาะค่ะ บ้านเลขที่น้าตากะ 218 เนาะค่ะ กะ 1 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ